ครับกับผมนักเรียนเตรียมทหารภูกิจคำเดชชั้นปีที่สองตอนสิบแปดเลขที่สามสิบสอง
สวัสดีครับผมนักเรียนเตรียมทหารณัฐวุฒิเศรษฐกรรมตอนสิบแปดเลขที่สิบเอ็ดครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนเตรียมทหารสถิติพันเทียตอนสิบแปดเลขที่สิบสามครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนเตรียมทหารธีรวัฒน์ด้วงมีตอนสิบแปดเลขที่สิบสี่ครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนเตรียมทหารรวิโรจน์ธรรมยาตอนสิบแปดเลขที่ยี่สิบแปดครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนทหารวิทยาพงศ์วงปานตอนสิบแปดเลขที่สามสิบครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนเตรียมทหารอัครเทวรินทร์บุตรศรีผาชั้นที่สองตอนสิบแปดเลขที่สามสิบสามครับ
วันนี้ก็ผมจะมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมบทแสดง นิราศร่ายรำพึง อำลารักรับใช้ชาติ เราไปดูกันครับ
จากลาถิ่นเมืองเล โอ้หว้าเหวคิดถึงนาง จากลาหลวงพระบาง อำลารักรับใช้แดน รักข้าค้ำนที กามินีที่หวงแหน ยิ่งกว่าทองหมื่นแสน ร้าวเกินใจใครจะทน
คุณค่าทางด้านวรรณศิลป์ หนึ่ง อุปมา กามินี แปลว่า หญิงสาว
คุณค่าทางวรรณศิลป์ข้อสองคืออติพจน์ เช่น ร้าวดวงใจใครจะทน รักข้าค้ำนที
คุณค่าทางสังคม บทที่หนึ่ง คือสะท้อนให้เห็นถึงชายหนุ่มสมัยก่อน ต้องจากบ้านเกิดตนเองไปรับใช้ชาติ ไปเป็นทหาร และในใจยังคงคิดถึงบ้านและแฟนของตนเอง ขอบคุณครับ
บทสองคือสะท้อนให้เห็นถึงชายหนุ่มที่ต้องไปรับใช้ชาติคิดถึงแฟนตนเอง ความรักที่มีให้มากกว่าสิ่งใดบนโลกใบนี้ และมีอาการเศร้าใจเพราะคิดถึงหญิงสาวที่ตนเองรัก